สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีสิงห์ทุกท่าน เข้าสู่ช่องเหมียวเรียกทรัพย์ The Money เหมียวค่ะ เดือนสิงหาคมนี้ เดือนของสิงห์มาถึงแล้วค่ะ ดาวประจำตัวของคุณกำลังส่องสว่างเจิดจ้าที่สุดในรอบปี เตรียมตัวรับตำแหน่งใหม่ โปรเจกต์ใหญ่ และความสำเร็จที่ใครก็ต้องเหลียวมอง แต่ในขณะที่บัลลังก์กำลังร้อน เรื่องของหัวใจกลับมีบททดสอบสำคัญเข้ามา จะขึ้นสู่จุดสูงสุดอย่างสง่างาม หรือจะสะดุดเพราะเรื่องความสัมพันธ์ วันนี้เรามีคำตอบค่ะ ก่อนจะไปรับฟังคำทำนาย เหมียวเรียกทรัพย์ ขอแจ้งให้ทราบก่อนนะคะว่า การพยากรณ์นี้เป็นภาพรวมของชาวราศีสิงห์เท่านั้น ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนชีวิตนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูภาพรวมของดาวดวงที่ส่งผลต่อชาวราศีสิงห์ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันค่ะ นี่คือเดือนที่พิเศษที่สุดของคุณอย่างแท้จริงค่ะ เพราะดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณ ได้โคจรเข้ามาทับลัคนาในราศีสิงห์อย่างเต็มกำลัง เปรียบเสมือนราชาที่ได้กลับมานั่งบนบัลลังก์ของตัวเองค่ะ พลังอำนาจ บารมีและความมั่นใจจะกลับมาเต็มเปี่ยมค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ดาวพุธ ดาวแห่งการสื่อสาร อย่างโคจรตามเข้ามาสมทบ ทำให้คำพูดของคุณในเดือนนี้จะมีน้ำหนักและน่าเชื่อถือเป็นพิเศษ และที่สำคัญ ดาวศุกร์ ดาวแห่งการเงินและความสุข ได้โคจรเข้าสู่เรือนการเงินของคุณโดยตรงอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่า ทั้งดาวประจำตัว ดาวสื่อสาร และดาวการเงิน ต่างส่งเสริมคุณอย่างเต็มที่ค่ะ แต่ดาวที่ต้องจับตาคือ ดาวเสาร์ค่ะ ที่ยังคงเล็งดวงชะตาของคุณ จากเรือนคู่ครองและหุ้นส่วน อาจจะส่งผลให้เรื่องความสัมพันธ์ ต้องใช้ความอดทน และความรับผิดชอบสูงเป็นพิเศษค่ะ มาเริ่มกันที่เรื่องที่โดดเด่นที่สุดของคุณในเดือนนี้ การงานและการเงินค่ะ ชาวสิงห์คะ นี่คือเวลาของคุณค่ะ พลังของดาวอาทิตย์ที่ทับลัคนา จะส่งผลให้คุณโดดเด่นในที่ทำงานแบบสุดๆค่ะ มีเกณฑ์ได้รับโปรโมท เลื่อนขั้น หรือได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญที่จะเป็นหน้าเป็นตาให้กับคุณไปอีกนาน ในด้านการเงิน รายรับจะมาจากความสามารถและการทำงานหนักของคุณโดยตรงค่ะ คำเตือนและแนวทางแก้ไขค่ะ ด้วยความที่คุณเป็นคนใจกว้างและมีบารมี เมื่อการเงินดีขึ้น อาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือหรือหยิบยืมเงิน ตัวอย่างที่อาจจะเกิดขึ้น อาจจะเป็นญาติสนิท หรือเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนานทักมาขอให้คุณช่วยลงทุนในธุรกิจของเขา หรือขอให้ช่วยค้ำประกันเงินกู้ให้ ใจหนึ่งก็อยากจะช่วยเพราะเป็นคนกันเอง แต่อีกใจก็รู้สึกไม่สบายใจ แนวทางแก้ไขคือ ให้ใช้พลังของดาวพุธคือการสื่อสารอย่างชาญฉลาดค่ะ ให้ปฏิเสธอย่างนุ่มนวลแต่หนักแน่น เช่น ต้องขอโทษจริง ๆ นะ ตอนนี้พี่เองก็มีแผนการเงินที่วางไว้แล้วเหมือนกัน คงยังช่วยเหลือในส่วนนี้ไม่ได้ แต่ถ้ามีเรื่องอื่นให้ช่วยแนะนำหรือให้คำปรึกษา ยินดีเสมอเลยนะ การทำแบบนี้คือการรักษาทั้งเงินในกระเป๋า และรักษาน้ำใจของอีกฝ่ายไว้ด้วยค่ะ จำไว้นะคะ การปฏิเสธอย่างมีศิลปะ คือทักษะของผู้นำค่ะ มาต่อกันที่เรื่องของหัวใจที่มีบททดสอบรอคุณอยู่นะคะสำหรับคนโสด เสน่ห์ของคุณร้อนแรงมากค่ะ จะมีคนเข้ามาสนใจมากมาย แต่ด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ คนที่จะเข้ามาในช่วงนี้มักจะเป็นคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่และจริงจัง ขอให้ใช้เวลาในการศึกษา อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะสำหรับคนมีคู่ นี่คือช่วงเวลาแห่งความรับผิดชอบร่วมกันค่ะ ดาวเสาร์อาจจะเกิดความตึงเครียดเรื่องการตัดสินใจสำคัญ ตัวอย่างที่อาจจะเกิดขึ้น คุณทำงานเหนื่อยมาทั้งปี อยากจะให้รางวัลตัวเองด้วยการไปเที่ยวต่างประเทศ แต่คนรักของคุณอาจจะมองว่า เราควรเก็บเงินก้อนนี้ไว้เพื่อซ่อมบ้าน หรือเพื่อเป็นทุนการศึกษาของลูกมากกว่า จนอาจเกิดการน้อยใจกันได้ แนวทางแก้ไขคือ ให้เปลี่ยนความขัดแย้งเป็นการวางแผนร่วมกันค่ะ ลองชวนคนรักมานั่งคุยกันดีๆ เปิดใจให้เขาฟังว่า พี่เข้าใจว่าน้องเป็นห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายในบ้านนะ ซึ่งพี่ก็เห็นด้วย แต่พี่ทำงานเหนื่อยมาทั้งปี อยากจะพักผ่อนบ้าง เรามาลองหาทางออกร่วมกันดีไหม อาจจะลองวางแผนการเงินใหม่ เช่น ลดงบเที่ยวลง หรือตั้งเป้าเก็บเงินร่วมกันเพื่อเป้าหมายทั้งสองอย่าง การทำแบบนี้จะทำให้คนรักเห็นว่า คุณให้เกียรติและรับฟังความคิดของเขา ซึ่งจะช่วยลดแรงปะทะ และทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นค่ะ และแนวถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอย จักรวาลเหมียวพยากรณ์ค่ะ ในเดือนที่ทรงพลังของชาวสิงห์เช่นนี้ ไม่มีใครเหมาะสมไปกว่า ราชาส้มจ้อยของเราที่จะมาเลือกไพ่เพื่อเป็นสารจากจักรวาลให้กับคุณค่ะ และไพ่ที่ราชาส้มจ้อยเลือกให้คุณก็คือไพ่ The Emperor หรือไพ่จักรพรรดิค่ะ ไพ่ใบนี้ตอกย้ำภาพดวงดาวของคุณได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ The Emperor คือสัญลักษณ์ของอำนาจ ความเป็นผู้นำ และการสร้างรากฐานที่มั่นคง มันบอกว่าคุณมีพลังที่จะกำหนดทิศทางชีวิต และสร้างความสำเร็จได้ด้วยตัวเอง แต่จักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้ใช้แค่อำนาจ แต่ยังต้องใช้สติปัญญา และความรับผิดชอบในการปกครองอาณาจักรของตนเอง ซึ่งก็คือการแก้ไขปัญหาการเงินและความรักอย่างที่เราได้คุยกันไปนั่นเองค่ะ และสำหรับสายเสี่ยงโชค เหมียวเรียกทรัพย์ ขอแนะนำเลขมงคลประจำเดือนนี้ของชาวราศีสิงห์ จากพลังของไพ่จักรพรรดิและดาวอาทิตย์ที่ทรงพลัง เลขนำโชคได้แก่ สี่ หนึ่ง และ แปด ค่ะ ลองนำไปปรับใช้ดูนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ชาวราศีสิงห์ เดือนสิงหาคมนี้ คือเดือนของคุณอย่างแท้จริง ทั้งในด้านพลังอำนาจและโอกาสที่เข้ามา แต่อำนาจที่ยิ่งใหญ่ ก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่เสมอค่ะ อยากให้คุณจำไว้นะคะว่า คุณคือราชาและราชินีของดวงดาว คือผู้ที่มีแสงสว่างในตัวเอง ขอให้คุณจงเชื่อมั่นในพลังของตนเอง จงกล้าหาญที่จะก้าวขึ้นไปสู่จุดสูงสุด และในขณะเดียวกัน ก็จงใช้ความอดทนและความรักในการประคับประคองความสัมพันธ์ เหมียวเรียกทรัพย์ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ให้คุณครองบัลลังก์ของคุณในเดือนนี้ ได้อย่างสง่างามและมีความสุขที่สุดนะคะ สุดท้ายนี้ หากคุณชื่นชอบการทำนายในสไตล์ของเหมียวเรียกทรัพย์ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และทีมนักพยากรณ์สีขาทุกชีวิต ได้มีแรงทำคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้ต่อไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้า สวัส